เห็นแม่ค้ารีวิวแล้ว เราต้องลองตะกี้ลองไปอึกหนึ่ง <laughs> อันนี้คือน้ำกระชายปั่นน้ำผึ้งเย็นชื่นใจ แม่ค้าข้างบ้านขายนะคะ แม่ค้าน่ารักมาก
แม่ค้า
ลองให้ดู
บอกแม่ค้า
กินมาแล้วเมื่อตะกี้นี้ จะกินให้
พี่เอกเห็นคลิปป่ะ
ครึ่งขวดเลย
ง่วงนอน
พี่ไหวพี่ไหวพี่ยังไหว อีกนิดนึง แม่ค้าบอกว่า หาแม่ค้าตอนรีวิวมากแม่ค้าบอกว่าอยากกินของอร่อยให้ไปกินที่อื่นถ้าของไม่อร่อยให้มาที่ร้านนี้ ชอบ
เสียหมด
ชอบแม่ค้าแม่ค้าเป็นคนตรงๆ <laughs> จริงน้องบอกเงินโอ้ยหนูถูกใจถูกอกถูกใจต้องไปอุดหนุนซื้อมา5 ขวดเป็นน้ำกระชาย กระชาย3เก๊กฮวย2เก๊กฮวยไปล้างปาก <laughs> นะคะ
เออ ไปอีกไม่เอาหรอก คือไม่ไปเหมือนกัน ไม่รู้มันดีไม่ช่วยไม่เป็น
หมดแล้ว
เรา
เราอยากได้น้ำเก๊กฮวย อร่อยที่สุด
บาทนิดเดียวเองเนี่ยถนน
หมดแล้วนะแม่ค้าเราคนเดียวหมดขวดเลย
โลกี่ตังค์กระชายอ่ะ เนี่ยปลูกอยู่มันยัง